คุณสุรพลจะมีปัญหาเรื่องของข้อเข่าถูกไหมครับ
ครับถูกครับ
เดิมเดิมเป็นนักกีฬาแล้วก็พอหลังจากเลิกเล่นกีฬามันก็มีความเสื่อมของเข่า
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ด้วยอาชีพที่จะต้องขับรถใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เออแล้วปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับตอน
เมื่อเดือนผมขอพูดว่าเดือนเดือนหนึ่ง
หก เอาเดือนหกเดือนที่แล้วอ่าห้าเดือนที่แล้วอ่า
หกเดือนที่แล้วผ่านมา มันปวดครับเจ็บถ้าคนไม่เคยเป็นไม่รู้มันเจ็บเดินไปเนี่ยมันเหมือนเหมือนเราเหมือนกระดาษแก้วกับแก๊บเสียว เสียว แล้วตื่นมาก่อนนอนตอนเช้าจะลงเนี่ยต้องต้องนวด ลงกระถาก่อน มันเจ็บฮะเจ็บ
ตื่นนอนก่อนลุกจากเตียงเนี่ย
ฮะตอนจุกเตียงต้องมานั่งบุม
ไม่อยากจะเดินเจ็บขา
เจ็บขามากครับเจ็บมาก
เป็นเหมือนกันนะฮะ
เจ็บแล้วก็เข้าห้องน้ำห้องน้ำอะไรที่มันไม่สะดวก ไม่สะดวก จะไปไหนมาไหนออกต่างจังหวัดเข้าห้องน้ำต้องเข้า ห้องน้ำคนพิการทั้งที่ผมไม่ได้พิการเลย ต้องเข้าห้องน้ำคนพิการ
อ่ะคือเข้าเข้าห้องยองยองไม่ได้ฮะ
ไม่ยอมนะ ถ้านั่งแล้วนั่งเลยยองๆขึ้นไม่ได้เลย
ต้องได้เฉพาะชักโครกอย่างเดียวนะฮะ
ครับผมได้ชักโครก
ส้วมแบบยองยองนี่หมดสิทธิ์เลย
ครับ
แล้ว
อาหารเสริมหลายบริษัทมาหาผม
อืม
เพราะเขาเห็นเราว่ามีกำลังซื้อ แต่ละตัวแพงกันนี่เยอะนะ
ครับ
เขาก็มาหาผม เสร็จปั๊บผมก็ตกลง อ่ะผมขอซื้อบิม เอาไปสองหลอด ผมทานแต่อย่ามาทานแบบผมนะ วันสิบสองเม็ด
โอ้โห
นะ อาทิตย์แรกวันสิบสองเม็ด เช้าสี่เย็นสี่เอ้ยกลางวันสี่เย็นสี่สิบสองเม็ด
ครับ คือนี่จะท้าทายใช่ไหมฮะ
ครับ
คือเดี๋ยวเดี๋ยวผมเว้นวรรคตรงนี้นิดนึงการรับประทานบริโภคอย่างนี้มีผลไหมครับอาจารย์ครับ
ถ้าเราดูว่านี่คืออาหาร
ครับ
เป็นอาหารที่เรารับประทานกันเกือบจะทุกวันนะคะถั่วเหลืองก็เป็นอาหารที่ดีมาก
คือมันกินได้ทุกวันอยู่แล้ว
มันกินได้ทุกวันอยู่แล้วมันคืออาหารฝรั่งกินทุกวันยิ่งดีได้วิตามินซีเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ฝรั่งจะกินทุกวันก็ได้ เอ่อ บัวบก
อ่าบัวบกก็เป็นแก้ช้ำในแก้อักเสบอะไรได้หมดอ่าไม่อกหักก็กินได้อย่างคุณต้นนี่ถ้ากินแล้วดีเลยค่ะ
ไม่อกหักก็กินได้นะ โอ้ผมต้องกินเป็นเข่งเลยฮะทุกวันนี้ ซึ่งก็เลยท้าพิสูจน์ดูวันละสิบสองเม็ด
ครับผมอาทิตย์แรก ผมทานมาเรียบร้อย คิดว่าท่านอาจารย์ท่านศาสตราจารย์ดรวิเชษฐ์คงเห็นผมผมก็อวดเพื่อนๆนะฮะ นี่ดูโทษนะฮะดูผมยกเข่ายกอะไร เตะซ้ายเตะขวาธรรมดาแล้วผมไม่เคยทำอย่างนี้เลยจะเจ็บ อาทิตย์แรกนะฮะ
เออ
ผมเห็นอาจารย์มองผมมา อาทิตย์แรก ก็อาทิตย์ต่อๆไปจนหมด แคปซูลจนหมดหลอดมันก็ดีขึ้นฮะดีขึ้นมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้ผมก็ ปรึกษากับอาจารย์ว่าอาจารย์ผมต้องเลิกต้องหยุดทานไหม บิมเนี่ยผมจะหยุดไหมอาจารย์บอกไม่ต้อง เอาเช้าเม็ดเย็นเม็ดให้เป็นฟิล์ม เพื่อเกาะ ทุกวันนี้ก็เช้าเม็ดเย็นเม็ด ฮะ นี่สบายเลยฮะผมสบายมากๆเลยเดินมา
คือทุกวันนี้บริโภคยังไงครับ
นะฮะ
ทุกวันนี้ทานยังไงครับ
เช้าเม็ดนึงก่อนนอนเม็ดนึงฮะ
เช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ด
ฮะ กลางวันไม่ต้อง
ก็ไม่ต้องแล้ว
ฮะไม่ต้องฮะ
อ้าวไหนบอกมีเงินเยอะ
คือเรา กินไปแล้วนี่มัน ไม่เสียโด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 ยที่ ไม่จำเป็นอะ
อ๋อใช่ผมกำลังจะบอกว่ามันไม่จำเป็นครับเพราะว่า
นะไม่จำเป็น นะมันไม่จำเป็น
ร่างกายเริ่มปรับสมดุลได้สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณสุรพลเป็นเพราะอะไรครับอาจารย์
นะ
ก่อนอื่น ก่อนที่คุณสุรพลจะเข้ามาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรากำลังจะมีการผ่าเข่าเปลี่ยนหัวเข่าใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไรตอนนั้น
ตอนนั้น
ก็จะเปลี่ยนเข่าแล้วครับเข้าไปจะเปลี่ยนหัวเข่าคุณหมอปรึกษาว่าโอเคจะเปลี่ยนหัวเข่าใช่ไหมฮะแล้วภรรยาผมก็รู้จักอาจารย์สุรทินตอนนี้อยู่ด้วยฮะข้างในนะฮะ
อืม อ่าอ่า
ที่แนะนำนะนะครับ
ครับครับ
นะเขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปสุรพลโรงพยาบาลไม่หนีไปไหน
เออ
ใช่ไหมไอ้เงินเนี่ยจ่ายได้แล้วมาเสร็จปั๊บก็มานี่ฮะมาเจอของที่ดีและของจริง ฮะที่ไม่หลอกลวงผม
คือตอนนั้นเนี่ยคุณหมอต้องบอกว่าจะเปลี่ยนข้อเข่า
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่จะเปลี่ยนเปลี่ยน ให้เปลี่ยนเลยครับ
ให้เปลี่ยนเลยนะฮะ
ฮะภรรยาผมก็โอเคเซ็นมรดกเรียบร้อย
โอ้โห ไม่ได้ผ่าตัดหัวใจ แหม
ไม่ผมก็ชอบพูดเขาเงี้ยพ่อเซ็นให้เรียบร้อยให้เรียบร้อยแล้วนะ
มีมรดกด้วยผมว่ามีหนี้สินอะไรด้วยฮะ
อ่า อ่ามันมันก็ต้องมีทำธุรกิจต้องมีบ้าง อย่างนั้นอย่างนั้นไม่มีเครดิต
อ๋อ
ไม่มีเครดิต
อ่าตอนนั้นคือจะต้องต้อง
ฮะ
ใช้มีดหมอละ
ครับผม
ก็เลยลองท้าพิสูจน์ดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณสุรพลเนี่ย มัน บิมเข้าไปทำอะไรบ้างครับ
โอเค
จากข้อเข่าที่จะต้องผ่าแล้ว
เอ่อ ในกรณีของคุณสุรพลน่ะคงจะข้อเข่าเสื่อมนะอาจารย์นภัยนะ แล้วก็คือเสื่อมแล้วก็มีอาการอักเสบ
ครับ
คือคือสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอน อาการปวดเนี่ยมันจะหายไปก่อนนะครับจากการที่บิมเนี่ยมันไปกด
ครับ
interleukin ให้มันลดลง
อืม
อาการอักเสบก็ลดลงด้วยทีนี้เรื่องของการอักเสบจากเรื่องนี้ผู้เชี่ยวชาญที่มากที่สุดเรื่องสมุนไพรที่ทำเกี่ยวกับเรื่องอักเสบ
ครับ
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญของยูเนสโกนั่งอยู่ข้างๆผมนี่เอง
นี่
นะผมผมส่งให้ผู้เชี่ยวชาญดีกว่า
ครับใช่ครับ
ก็ สาเหตุเนี่ยเนื่องจากครั้งแรกเนี่ยคุณสุรพงษ์ สุพล เป็นนักกีฬาใช่ไหมฮะซึ่งนักกีฬาเนี่ย จำนวนมากเลยจะบาดเจ็บที่ข้อ
ครับ
นะคะเพราะว่าการออกกำลังกายที่หนักใช่ไหมฮะ ซึ่งการบาดเจ็บที่ข้อเนี่ยอย่างที่เคยบรรยายเอาไว้ว่าข้อเราเนี่ยมันจะมีฉนวนที่เป็นกระดูกอ่อนที่เราเรียกกระดูกอ่อนเนี่ยนะฮะ
ครับ
กั้นเอาไว้นะฮะที่จะเป็นตัวคอยรับน้ำหนักหรือแรงกระแทกอะไรต่างๆแต่ถ้าออกกำลังกายนานๆอย่างนักกีฬาเนี่ยไอ้แรงกระแทกพวกนี้มันทำให้เกิดการอักเสบขึ้นมาได้พออักเสบมันก็ค่อยๆเสื่อมไปนะฮะ
ครับ
พอเสื่อมไปเนี่ย มันบางลงไปกระดูกก็มีโอกาสกระแทกกระดูกใช่ไหมฮะ
อืม
อันนี้จะก่อให้เกิด การอักเสบมากขึ้นมีความเจ็บปวดมากขึ้นแล้วที่คุณต้นถามว่าบิมไปทำอะไร
ครับ
บิมเนี่ยนะคะเราได้ทดสอบแล้วว่ามันมีฤทธิ์ต้านการอักเสบระงับปวดและฤทธิ์อีกอันหนึ่งที่ดีมากๆก็คือว่ามันไปเพิ่มการสร้างกระดูกอ่อน
อืม
มันไปลดการสลายตัวกระดูกอ่อนจากการอักเสบ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยแต่ว่าอันแรกที่หายปวดเนี่ยเนื่องจากว่าฤทธิ์ระงับปวดมันเกิดขึ้นเร็วฤทธิ์ต้านการอักเสบมันเกิดขึ้นเร็วแต่ฤทธิ์ที่มันจะไปทำให้กระดูกอ่อนสร้างขึ้นมาเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ลดการสลายเนี่ยมันมันค่อยๆเกิด
อืม
เพราะฉะนั้นนานขึ้นนานขึ้นมันก็ดีขึ้นดีขึ้นจนกระทั่งคุณสุพลสามารถที่จะลดขนาดลงได้เหลือเช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง
อืมเพราะฉะนั้นนี่อันนี้อันนี้กรณีนี้อาจจะถามเผื่อสุภาพสตรีที่ ที่ตอบมีบุตร แล้วมีโรคกระดูกเสื่อมต่อไปคืออนาคตก็จะเดินปวดเข่าผมเห็นเยอะมาก
อันนี้สาเหตุก็คือว่าแคลเซียมถูกดึงไปจากกระดูก
ครับ
เพราะว่าเวลามีลูกเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเขาจะแนะนำว่าให้ดื่มนมที่มีแคลเซียมสูงๆหรือเสริมแคลเซียมเพิ่มเพราะว่าลูกก็ต้องสร้างกระดูกใช่ไหมฮะให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นเขาจะเอาแคลเซียมมาจากไหนจากอาหารที่แม่กินเข้าไปนะคะถ้าไม่พอ
สูงสูง ครับ ใช่ฮะ ก็จะถูกดึงไป ครับ
อาหารที่แม่กินเข้าไปมีแคลเซียมไม่พอเขาก็ดึงออกมาจากของแม่
จากคุณแม่ไป
ฮะอันนี้ที่จะทำให้สาเหตุว่าผู้หญิงที่หลังจากคลอดลูกแล้วจะมีอาการเหมือนกับเป็นโรคกระดูกบางหรือปวดเมื่อยอะไรพวกนี้นะฮะ
อืม ครับ อาการจะคล้ายๆของคุณสุรพล
ของคุณสุรพลนี่น่าจะเป็นกระดูกเสื่อมคือกระดูกอ่อนเสื่อมนะฮะแต่ไม่ใช่กระดูกบางคือกระดูกเรามีสองอย่าง
จาก การเล่นกีฬา
เป็นกระดูกที่เราเรียกว่าโบนก็คือกระดูกแข้งกระดูกขากระดูกแขนแต่ถ้ากระดูกอ่อนมันจะอยู่บริเวณข้อ
อ๋อ ครับ อืม
ซึ่งทำหน้าที่เป็นฉนวน
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเรายืนขึ้นเนี่ยถ้าเราไม่มีกระดูกอ่อนรองอยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับ
กระดูกสองกระดูกกระแทกกันเนี่ยมันจะแตกเป็นผุยผงเลย
ทุกวันนี้ก็ยังบิมอยู่เช้ากับเย็น
ครับเช้าก็เย็น ก็ทานไปตอนนี้ก็ดีทุกวัน ร่างกายผมก็ตั้งแต่สมบูรณ์มาเนี่ย การการเดินไปไหนมาไหนก็แข็งแรงขึ้นจนเพื่อนๆเนี่ยทักผมว่าเฮ้ยหายแล้วอ่าอ่าไปผ่าแล้วเหรอบอกเปล่าผมทานบิมเนี่ย
ครับ อืม
เขาก็ไม่เชื่อผมก็ทดลองบอกทดลองดูทดลองผมก็อ่าจัดการไปให้เขาหลอดหนึ่ง
ครับ
อ่าก็มีผลมาก็คิดว่าคงมาที่นี่เร็วๆเนี้ย อ่าก็อาชีพเดียวกับผมคือโรงงานพลาสติก
เออ ครับ
อ่าเขาก็อ้วนแบบแต่เขาอ้วนกับผม
น้ำหนักมาก
น้ำหนักมากเขารับน้ำหนักนั่นก็คือตัวนั้น
อืม
คิดว่าต้องได้ผลเพราะผมเลี้ยงได้ผลใช่ไหม
คุณสุรพลได้ผลคนอื่นก็คงได้ผลแล้วผมเปรียบเทียบในแง่ของเศรษฐกิจนิดหนึ่งนะฮะถ้าผ่าเข่าเนี่ยเป็นแสน
ต้องได้ผลด้วย หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน
ข้างละ
ข้างละนะฮะ
ผมไม่ได้ใช้บัตรอ่าสามสิบบาทนะฮะ
โอ้สามสิบบาทก็ไม่ให้ผ่าฮะ
ผ่าได้ฮะแต่ ข้างๆพ่อคนงาน ของเขาผ่ามาแล้วเดินไม่เดินเดินเดินไม่เหมือนเดิม
ผ่าแล้วเดินอาจจะไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนฮะ ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม
คือง่ายๆตกแล้วถ้าผ่าเข่าเนี่ยข้อเข่าเสื่อมเนี่ยก็ประมาณตกสามแสนกว่าบาท
ครับผม
นะครับ
โรงพยาบาลเอกชน
แต่ถ้าเกิดจะมากินอย่างสิบสองเม็ดอย่างคุณสุรพลเอง
สบายเลย
ทุกวันนี้ก็ยังบิมต่อไป
ผมรวมเงินรวมรวมรวมยอดแล้ว ฮะผมคุ้มมากเลยฮะ
อืม
คุ้มกับการ จะฟื้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับ
ใช่ไหมเพราะผ่ามาหนหนึ่ง ผม มันมันสะสมจนเบลอไปเพราะเข้ามาฟื้นตัวแล้วจะไปดมไอ้นี่ขึ้นมาอีกผมไม่รู้จะฟื้นหรือเปล่า
อืม
ผมบอกผมขอบคุณมากเลยท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรานะฮะ
นี่
แล้วท่าน ท่านด็อกเตอร์ทั้งหมดนะฮะถ้าท่าน
ครับ
ด็อกเตอร์พิเชษฐ์คนเดียวก็ไม่ได้ด็อกเตอร์ทั้งหมดที่ช่วยกันวิจัย
เราเป็นคณะ
ตัวนี้นะฮะแล้วถ้า ไม่ต้องไม่ต้องมานั่งให้ขายให้เราก็ได้ฮะถ้าเอาสูตรเอาวิจัยเงี้ยไปขายให้ต่างประเทศเนี่ยท่านได้กี่ร้อยล้านเนี่ย ท่านไม่เอาเพราะอะไรท่านรักคนไทย ถ้าอยากให้คนไทยสม แข็งแรงสมบูรณ์ทุกคนนะฮะ
ครับ
ท่านถึงทำให้ให้คนไทยไม่ให้เมืองนอกเอาไปกิน ขอบคุณครับอาจารย์
ครับและต้องขอขอบคุณคุณสุรพลด้วยครับ